เซรามิกมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ง่ายนะมันมีความเฉพาะของมันคนที่เขาไม่รู้คือเขาไม่รู้เลยจริงๆเคยมีคนที่มาแบบว่ามาดูงานร้านจะมีส่วนโซนที่ขายใช่ไหมคะเขาแบบว่าเขาต่อราคาก่อนเลยเขามาลงเวิร์กช็อปอยู่แล้วด้วยเนาะแล้วเขาก็เลยมาเรียนเวิร์กช็อปพอเขาทำเสร็จเขาบอกว่าผมไม่ต่อราคาแล้วทำไมพี่ขายถูกจังผมว่าพี่ขายได้แพงกว่านี้อีกนะราคาของพวกเนี้ย
ร้อยอาชีพพลิกฝันวันนี้ครับเทปอยู่ในเมืองอีกแล้วฮะแต่วันนี้จะพาทุกคนมาดูธุรกิจหนึ่งครับที่เกิดจาก ความรักในงานศิลปะ ปั้นดินขึ้นมานะดินธรรมดานะและสร้างมูลค่าออกมานะด้วยความรักจากหัวใจที่นี่อยู่ด้านในสตูดิโอ เป็นงานเซรามิก House of Ceramics อาจจะปั้นออกมาแล้วแบบเป็นงานชิ้นเดียวในโลกความสวยความงามแบบ หาที่ไหนไม่ได้เดี๋ยวเข้าดูด้านในครับ จ้าเอ๋สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นั่งรออยู่เลยว้ายโอ้โหแล้วผมว้ายทำไมเนี่ย <laughs> ว้ายตกใจไงงานเซรามิกแบบน่ารักมากเลย House of Ceramics ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
หลักๆแล้วที่นี่คือทำอะไรบ้างครับ
หลักๆที่นี่ก็จะมีเป็นคลาสปั้นมือปั้นแป้นหมุนไฟฟ้าแล้วก็ลงสีอย่างเดียวค่ะสามารถเลือกเวิร์กช็อปที่ตัวเองอยากได้มาได้เลยใช่ค่ะ
ก็คือลูกค้าที่มาที่นี่ก็จะสามารถเลือกได้
ใช่ค่ะ
ว่าอยากทำอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ลูกค้าของเรานี่ส่วนมากจะประมาณไหนเป็นวัยรุ่นไหม
มีตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงานเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็มีค่ะ
ก็มาเหรอ
ใช่ค่ะ
ใครก็ได้ถูกไหมครับที่มีใจรักในงานศิลปะงานปั้นอะไรแบบนี้ก็สามารถเข้ามาลอง่ดูได้เสน่ห์ของตัวงานเซรามิกคืออะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช เสน่ห์ของเขาก็คือตอนที่เราทำอ่ะมันจะเป็นดินเนาะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราทำเสร็จเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันกลายเป็นผลงานที่เราใช้ได้จริง
ครับ
ใช่มันคือเสน่ห์ของเขา
มันคือจากดินผ่านกระบวนการเผา
ใช่ค่ะ
ต่างๆนานาอาจจะมันเผากี่รอบ
เผาทั้งหมด2รอบค่ะรอบแรกเผา800องศาผลงานจะออกมาเป็นแบบนี้ก่อน
สองรอบ อ๋ออันนี้คือเผาก่อน
รอบเดียวใช่
รอบแรก อันนี้อย่ายกอะไรอย่ายก
อย่ายกหูแก้วหูเขาจะยังไม่แข็งแรง
อ๋อคือถ้ายังไม่เสร็จ
ใช่ถ้ายังไม่เสร็จดีใช่ค่ะ
ก็ยังไม่แข็งแรงดี อ๋อคือถ้าเผารอบเดียวยังไม่ได้แบบเซ็ตตัว100%ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะมันยังเปราะอยู่ พอรอบที่สองพอเผาเสร็จปุ๊บจากสีแบบนี้ค่ะ
อืม
มันจะเปลี่ยนเป็นขาวครีมแบบนี้แหละ
อ
แล้วความเงาอันนี้เป็นเคลือบเคลือบคือการเหมือนเอาแก้วบางๆมาฉาบบนผิวดินอีกทีหนึ่ง
ืม อ๋อเหรอครับ
ใช่มันเลยจะเป็นความแววแววเงาเงาของเขาขึ้นมาใช่
เงาเงาของเขา อันนี้ก็คือเป็นเสน่ห์ของงานเซรามิก
ใช่ค่ะ
แล้วความยากง่ายล่ะพี่จ๋ามันยากไหม
ถ้าถามว่ามันยากไหมมันไม่ได้ยากมากแต่ว่ามันมี
อืม
step เหมือนถ้าคนใจร้อนที่เขามาทำอะค่ะ
อืม
การทำเซรามิกเราไม่สามารถข้าม step ได้เลย
ไม่ได้เลย
ใช่ มันจะเหมือนถ้าเกิดว่าดินเขายังไม่เซ็ตตัวเขายังไม่สามารถขึ้นรูปได้ ถ้าเราแบบฝืนไปขึ้นนะคะ
อืม
อย่างนั้นมันก็ทำไม่ได้ ใช่เพราะเหมือนดินเขาก็จะมี
อืม
step ของเขาว่าต้องรอเขาก่อน พอเขาอยู่ตัวแล้วเราขึ้นทรงขึ้นมามันก็จะเป็นทรงตามที่เราต้องการ
จริงๆมันก็เป็นนั่นแหละที่พี่บอกว่ามันคือเสน่ห์ของการทำงานศิลปะแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เอออยากลองทำอ่ะมีวันนี้สามารถเข้าไปลองทำได้นะที่มีเวิร์กช็อปอย่างที่บอกมี paint สีเนาะ
ใช่ค่ะ
มี
ปั้นมือแล้วก็มีปั้นแป้นหมุนไฟฟ้า
ปั้นมือ อ่ะวันนี้ขอลองสัก paint สีได้ไหม paint สีกับแป้นหมุนไฟฟ้าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปลองดูว่ามันจะยากง่ายจากที่ผมเคยทำมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ได้เลยค่ะ
ได้ครับทางไหนครับ
ข้างหลังทางนี้ได้เลยค่ะ
โอเคครับไปเลยครับเชิญครับพี่
ค่ะ
อ่า มาครับถึงเวลาที่เราจะต้องมา paint กันละใช้คำว่า paint ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ระบายสีระบายสีระบายสี paint เนาะนี่ผมเลือกมาเป็นนี้ อันนี้คือเป็นจานใส่อะไรพี่
จริงๆใส่น้ำจิ้มใส่ซอสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือจะใส่จิวเวลรี่ก็ได้
พวก อ๋อเหรอ อ่ะอุปกรณ์ในการ paint ของเรามีอะไรบ้างครับ
เราก็จะมีดินสอนะคะพู่กันสีใต้เคลือบ
อ่ะสีนะ
สีใต้เคลือบค่ะสีใช่มันจะเป็นสีสำหรับ
สีใต้เคลือบ
paint เซรามิกโดยเฉพาะเลย
อ๋อเหรอ
ใช่พอ paint เสร็จปุ๊บชิ้นงานจะต้องไปเผาก่อนพอเผาเสร็จแล้วค่ะชิ้นงานเขาจะออกมาเป็นเงาเงาแบบนี้เลยเนาะเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเขาสามารถใช้งานได้จริงเราก็จะมีจานสีไว้สำหรับผสมสีเนาะเพราะว่าสีที่เราให้อะค่ะจะให้เป็นแม่สีเราชอบโทนไหนอะไรเงี้ยค่ะสามารถผสมสีกันได้
สีเนี่ย แบบนี้ ครับ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูคิดว่าไม่น่ายากคิดว่าไม่น่ายาก เริ่มยังไงครับพี่มา
อ่ะอันนี้เดี๋ยวใช้ผ้ากันเปื้อนก่อนก็ได้ค่ะ
ต้องวาดต้องผ้ากันเปื้อนนะนี่ผ้ากันเปื้อนเขาน่ารักเนาะ จะเริ่มไร้สาระแล้ว
อ่ะอันนี้จะใช้ดินสอร่างลวดลายก่อนได้เลยค่ะรอยดินสอเวลาเผาจะหายออกไปหมดเลยร่างคร่าวๆก็พอไม่ต้องซีเรียส
ไกด์ให้หน่อยได้ไหมครับ
อันนี้อยากได้เป็น รูปอะไรเอ่ย
เอาเป็นแบบ feel แบบเหมือนเกสรดอกไม้หรืออะไรอย่างงี้ไหมเป็นลายใบไม้อะไรอย่างงี้ไหม่
อ๋อได้ ใช ไม่งั้นเราอาจจะ
ผมว่าน่าจะง่ายกว่า
แค่วาดเหมือนแค่เกสรแบบนี้ ใช่ขั้นตอนต่อมาเราก็จะ มาใช้สีกัน
เห็นไหม โอเคอ่ะระบายสีกันผสมสีละ
ใช่อ่ะ
เกสรควรจะต้องเป็น
ใช่ถ้าสีเหลือง
สีอะไรวะสีเหลืองไหม
สีเหลืองอ่ะมันจะเป็นแม่สีตัวเขาเองเลยค่ะแค่คนแล้วก็ใช้ได้เลยแต่ว่าสีอันนี้ข้อควรระวังก็คือเขาห้ามทาทับเกิน2ชั้น
ครับ ครับ ก็คุณแบบบึ๊บบึ๊บเดียว
ใช่ถ้าเกิดว่าเหมือนถ้าเราทาอ่ะ
พี่ทำให้ดูหน่อยเร็ว
อันนี้เดี๋ยวลองใช้น้ำเปล่าให้ดูเนาะถ้าเกิดว่าเราทาแบบนี้มันจะดูดไปเลยเห็นไหม
มันก็ซึมไปเข้าไปในตัวเซรามิก
ใช่เราก็จะต่อไปแบบนี้เห็นไหมเราจะไม่ทาย้ำทีเดิมเราแค่จะทาต่อไปข้างๆเขา อ่ะคนสีให้เข้ากันได้เลยค่ะ
อ๋อนี่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูออกไหมครับว่าใช้พู่กันไม่เป็น
<laughs> จริงๆเวลาใช้พู่กันนะคะถ้าเกิดว่าเวลาใช้จริงๆเราจะไม่ได้กดน้ำหนักแรง
แค่ใช้ปลาย
ใช่เหมือนเบาๆพอ
นี่อ่ะเสร็จเรียบร้อย
โอเค ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทาสีขอบตรงนี้เนาะใช่ค่ะ
สีขอบ ใช้อันใหญ่หน่อยได้ไหม
ใช่ได้ค่ะ
อย่างนี้นะ
คนสีแดงอันนั้นได้เลย
นี่ให้โชว์อีกทีหนึ่งครับสวยไหมฮะ เกิดจากความรักและความตั้งใจของเทพวรชัยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเซ็นลายเซ็นให้ด้วยดีกว่านิดนึงนิดนึงนิดนึง ถือว่าเป็น ศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกถูกไหมล่ะคุณพี่ไม่มีหรอกว่าอะไรยังไงถูกไหมอยู่ที่ว่าชอบไม่ชอบแล้วแต่คนนะเดี๋ยวให้พี่ไมค์ฝากถึงแรงบันดาลใจหน่อยสำหรับคนที่
อ่ะใช่ค่ะ
มีฝันจากความรักหรือว่าอะไรใดๆก็ตามแต่และอยากจะทำธุรกิจอยากจะเริ่มต้นธุรกิจต้องยังไงบ้างครับ
จริงๆ ถ้าเกิดว่าเรารักมันนะคะ
อืม
เราจะอยู่กับมันได้ตลอดเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เรากลับมาเหมือนช่วงที่มาโดนโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีปัญหาเราก็ไม่มีอะไรแล้วอะเรามานั่งปั้นก็ได้ มันก็ช่วยฮีลตัวเองเหมือนกันนะ แบบว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่กับสิ่งที่มันเป็นตัวเราจริงๆอะค่ะสุดท้ายคนเขาก็จะเห็น
อืม
เขาก็เหมือนมันมีกฎแรงดึงดูดเนาะมันจะเรียกคนที่เป็นคล้ายๆเหมือนเราอะเข้ามาเจอเรา
อืม
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานที่ตัวเองชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายว่าถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันมีคนเห็นเราอยู่แหละ
ทำต่อไปนะพี่เนาะทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความแบบ
ใช่ค่ะ
มีใจรักในมันจริงๆเนาะมันก็มีคนเห็นเอง สำหรับใครที่สนใจงานเซรามิกแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับจริงๆจริงๆต้องบอกว่าสินค้าของพี่มายมีอะไรบ้างนะครับ
อ๋อถ้าของทางร้านนะคะจะมีเป็นปั้นมือ
มีเวิร์กช็อปมีอะไรบ้างนะ มันมือ
ปั้นหมุนไฟฟ้าแล้วก็ลงสีอย่างเดียวค่ะก็คือจะทั้งหมดที่เป็นเซรามิก เนาะของทางร้านจะมีหมดเลยค่ะ
นี่ก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับอยู่ข้างๆกับ ห้างเซ็นจูรี่ใช่ไหมเซ็นจูรี่ตรงอนุสาวรีย์ชัยนะครับผมแวะเข้ามาได้หรือไม่ก็ลองโทรมาถามพี่มายก่อน
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับว่าร้านเปิดวันไหนถึงวันไหนครับ
จริงๆตอนนี้ร้านเปิดทุกวันค่ะ
กี่โมง ทุกวัน
10 11โมงถึง5โมงเย็น
11 โมงถึง5 โมงเย็น
ใช่ค่ะ
นะครับแวะเข้ามาได้ที่จอดรถต้องจอดไหนพี่แอบจอดยากเหมือนกันนะ
จอดจอดที่ห้างเซ็นจูรี่ได้ค่ะจะมีลานจอดรถเลย
มีลานจอดรถให้ด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับพี่ไมค์ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับเทปจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับธุรกิจอะไรนะครับที่จะเป็นไอเดียในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณผู้ชมเองนะครับติดตามกันให้ดีกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะครับทุกวันเสาร์เวลา 6:30 นทางช่องไทยรัฐทีวีกด32วันนี้เทปพี่ไมค์ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ